ครับ สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพหรือหม่องผู้เซ็งมาอัปเดต ปั๊มแรงดัน สอง ใบพัด มอเตอร์ brushless กล่องไฟ นี่ชุดเก่าที่หม่องผู้เซ็งใช้ก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผง แต่ว่ามันไหม้แล้ว อันนี้ปีนี้ฝนน่าจะไม่ชุกแล้ว กันยาฝนยังไม่น้ำยังไม่ท่วมเลย ก็เตรียมการและมองผมก็ได้ไปดูในในโน้ตบุ๊กพบอุปกรณ์ที่เหมาะเลย เอาไปชมกัน ครับ นี่ครับ ผมได้มาเจอกล่อง control ปั๊มน้ำ brushless โซลาร์เซลล์พันวัตต์ถึง พันสี่ร้อย วัตต์นะแล้วราคาย่อมเยานะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อมอเตอร์ของผมมัน เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ มันรองรับน่าจะรองรับได้นะครับ แล้วมาดูนี่คือศักยภาพความสามารถของเขานะครับ แล้วก็คือเหมือนเขาทำมารองรับให้ และยังไม่พอนะครับ รุ่นนี้มีซีลกันน้ำด้วย ซีลกันน้ำของผมคราวแล้วก็คือน้ำเข้าไปนะช็อตนะ และยังไม่พอนะครับ นี่ถูกใจมากๆเลย ก็คือเราสามารถเขามีแบบต่อให้เราพร้อมเลยนะครับ เราก็ไปทำตามได้ จะห้าแผงหรือเพิ่มเป็นหกแผงอ่าของผมเดิมทีมันสี่แผง สี่แผงก็ฝั่งละสองเฮ้ยถ้าเราเพิ่มเป็นห้าแผงก็ได้ เขามีเตรียมไว้ให้เราเลยเห็นไหม หรือหกแผงผมเอ่อคิดไว้ถ้าซื้อสั่งแล้ว ตอนนี้สั่งไปแล้วนะ น่าจะอีกสองวันก็จะมาแล้ว ผมมีแผงใหม่สี่แผง แล้วก็แผงเก่าอีกสองแผง แผงเก่านี่ก็คือสองร้อยแปดสิบวัตต์นะ อีกสองแผงก็จะบวกเข้าไปฝั่งละแผงเป็นหกแผงเลย อันนี้ก็มาอัปเดตกันก็คือแผงโซลาร์เซลล์เอ่อปั๊มน้ำดูดข้ามเขานะ แต่สิ่งที่ปรารถนาคือนี่เลย กล่องไฟ กล่องควบคุมที่มีวัตต์สูงและสามารถที่จะเพิ่มแผง เพิ่มพลังไฟ เพราะมอเตอร์อะ มอเตอร์ เอ้ย ปั๊มแรงดันอ่ะ เขารองรับได้มากจริงๆ เพราะหลายคนเขาเอาคูโบต้ายันมาไปดึงเลย นั้นเราสามารถเพิ่มแผงได้ นี่ตอบโจทย์จริงๆ ตอบโจทย์จริงๆนะ ขอบคุณเลยนะ อันนี้ยี่ห้ออะไรเราไม่บอกนะ เราก็ดูกันนะครับ เนี่ยเราเขามีข้อมูลหมดเลย ข้อมูลให้เราวิธีการต่อมีสายในใครสงสัยกดดูในโทรศัพท์เราก็มีนะครับเนี่ยมีซีลกันน้ำพร้อม โอ้โหถูกใจเลย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราเพิ่ม แผง ได้ นะมอเตอร์มันก็จะทำงานมากยิ่งขึ้นตามแรง แรงที่ ที่ไฟแผงผลิตได้ นะแล้วครั้งเนี้ยผมก็คิดไว้ น้ำหยด ผมต่อน้ำหยดไว้ในแปลงปาล์มผมเอาไปสูบน้ำใส่ปาล์ม ครั้งนี้ผมก็จะถ้าตัวนี้มาแล้วก็ พอหมดเดือนนี้แหละหมดกันยาดูฝนจะไม่ชุกเท่าไหร่แล้ว หมดกันยาผมก็จะเอาไปต่อและเปลี่ยนจากน้ำหยดเป็น น้ำพุ่ง นะแล้วก็ดูศักยภาพเขาว่าจะต่อได้กี่สาย มันเพราะมันมีวาล์วปิดเปิด เพราะพอเปิดน้ำพุ่งแล้วเนี่ยเราเปิดวันหนึ่งล็อกนึงแค่ ยี่สิบสามสิบนาทีก็พอแล้ว นะ พอแล้วไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากอะน้ำพุ่งเนี่ย แล้วเราสามารถใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้เลยช่วงหน้าแล้งช่วงที่ไม่มีฝนโอเค อัปเดตจากความรู้สึกภายในใจแล้ว การต่อยอดของการดูแลปาล์มผมประเทืองกินดีผู้สุภาพหม่องผู้เซ็งก็กำลังเรียนรู้และก็กำลังสนุกกับการ ดูแลปาล์มจาก ช่อง YouTube ต่างๆที่คนใต้เขาคนใต้คนอีสานที่เขาทำปาล์มสำเร็จหรือบริษัทต่างๆเขาลงข้อมูลไว้ให้เนาะโอเคคลิปนี้มาอัปเดต ปั๊ม แรงดันสองใบพัด สูบข้ามเขาเวอร์ชั่นอัปเดตกล่องไฟเพิ่มแผง แล้วเปลี่ยนระบบสายน้ำหยดเป็นสายน้ำพุ่งด้วย นี่ปั๊มแรงดันสองใบพัดสุดยอดครับคลิปนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ